วันนี้เราอยู่กับน้องวีคนเก่งค่ะ น้องจีน่า
เย้ 안녕하세요 저는จีน่า입니다 สวัสดีค่ะ หนูชื่อจีน่านะคะ สอบได้ลำดับที่ 1 สายการเรียนศิลป์ภาษาเกาหลี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ
โอ้เลิศ น้องจีน่าขาอะไรที่ทำให้แบบว่าหนูตัดสินใจเลือกเรียนแผนการเรียนเนี้ยศิลป์เกาหลี
ค่ะ คือหนูอะค่ะเป็นติ่งเกาหลีมานานมากแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยลองไปศึกษาภาษาเกาหลีดูค่ะ
อืม อืม อ่า อ่า
เป็นศึกษาด้วยตัวเองอะไรแบบนี้ก็พอมีพื้นฐานอยู่บ้างค่ะ
ค่ะ
เรียนแล้วสนุกก็เลยชอบค่ะ อยากเรียนลึกขึ้นไปอีก
มีเมนไหมคะเนี่ย
มีอยู่อาซาฮิค่ะ วง Treasure
นะคะ เดี๋ยวให้จีน่าลองสรุปไทม์ไลน์ของจีน่าสักนิดนึงว่าสรุปแล้วเนี่ยเริ่มเตรียมตัวเดือนอะไรของมอะไรแล้วก็ไปสอบ
หนูเริ่มเป็นตัวเดือนมีนาค่ะใช่แล้วก็เตรียมอิงมาเรื่อยๆเพราะว่าสัดส่วนคะแนนมันเยอะสุดใช่ไหมคะแล้วหนูก็แบบถนัดมากอะไรอย่างนี้ก็เลยเตรียมมาเรื่อยๆจนถึงแบบตุลาหนูก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วมันก็จะสอบแล้วก็เลยไปเก็บไทยด้วย
อืม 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 ทั้งหมดนี้ที่พูดมาคือตอนอยู่ม.3
ใช่ค่ะแล้วก็เรียน
โอเค
onsite ด้วย
เรียน onsite
ใช่ก็ต้องแบ่งเวลาดีๆค่ะ
บริหารจัดการเวลายังไงเลือกเรียนประเภทคอร์สแบบไหน
อืม อืม หนูอะใช้วิธีการฝึกโจทย์เยอะๆใช่คือเหมือน
อืม
อย่างเช่นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะหนูมีพื้นฐานมาอยู่บ้างแล้วก็เลย
อืม
ลองลุยโจทย์เลยลุยโจทย์แบบเยอะมากส่วนภาษาไทยหนูยังไม่ค่อยมีพื้นฐานเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ก็เลยลงเป็นคอร์สแบบติวเข้มตะลุยโจทย์กับพี่ยู
แล้วภาษาอังกฤษอะค่ะมันเป็นแบบคอร์สตะลุยโจทย์เลยไหมหรือว่ามีปูพื้นฐานให้ก่อนด้วย
ตะลุยโจทย์เลยค่ะใช่ใช่
ตะลุยเลยส่วนภาษาไทยก็มาเอาติวเข้ม
ใช่
ถูกไหมคอร์สติวเข้มตะลุยโจทย์อะคือมันกระชับเนื้อหาแต่เราต้องมีพื้นมาก่อนอย่างดีไงแต่หนูดันเรียนแล้วแบบรู้เรื่องเข้าใจทำข้อสอบได้ก็
อืม มันก็มีพื้นนิดนึงพอมาเรียนกับพี่ยูอ่ะมันกระชับมันเข้มอะไรแบบเนี้ยค่ะตรงจุดมากแล้วก็จำได้ดีฝึกโจทย์ด้วยใช่ก็จะได้ทุกอย่างเลย
อืม อืม เอางี้สมมตินี่คือการสมมติว่ามีน้องแท้ๆแล้วตอนนี้น้องแท้ๆเรียนอยู่ม.2
อืม ค่ะ
แล้วก็ กำลังจะหาสักที่ที่หนึ่งที่เป็นที่ที่ช่วยนะนอกจากการอ่านหนังสือแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ย
อืม
จีน่าจะบอกน้องแนะนำน้องอะไรยังไงในสิ่งที่จีน่าได้มา
บอกน้องให้แบบ ฝึกโจทย์เยอะๆ <laughs> ใช่
อืมอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าตรงไหนที่ไม่แม่นก็ไปทวนเนื้อหาอีกทีนึง
อืม
อืมหนูว่าเรียนพิเศษก็ช่วยด้วย
อืม
ช่วยเยอะ
คืออ่านหนังสือมันก็ช่วยเรียนพิเศษมันก็ช่วยนะคะไม่ใช่ว่าจะอันใดอันหนึ่งดีกว่ากันดีเลิศที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเนาะโอเค
อืม ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะอยู่ที่สไตล์แต่ละคนแต่ถ้าเป็นหนูหนูก็แนะนำน้องอย่างนั้นว่าให้เรียนพิเศษอะไรอย่างนี้ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเพราะว่าพี่ติวเตอร์อธิบายดีค่ะ
อืม อืม ก็ขอฝากนะคะให้น้องๆลองนะนำคำแนะนำของน้องจีน่าไปปรับใช้ดูนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือฝากคอร์สของพี่ดูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพูดง่ายๆเลยนะคะมาเรียนกับพี่ยูเถอะนะคะ <laughs> ไม่ใช่นะอันนี้คือแบบว่าเราก็แอบขายนิดนึงนะคะ
<laughs> อืม
tie-in เนียนๆไม่เนียนค่ะเมื่อกี้แบบว่าของจริงนะคะโอเคก็เจอกันในคอร์สนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนที่มีความฝันประสบความสำเร็จแบบน้องจีน่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถึงกับที่หนึ่งแต่ก็
<laughs> ค่ะ อืม
ขอให้ความฝันนั้นประสบความสำเร็จอย่างราบรื่น
ใช่ค่ะ